สบายดีพี่น้องวัดทุกคู่ทุกคนเด้อเมื้อนี้ก็มาพบพ่อกับซองเซากึมเีนโนอ,อีกแล้วเดยพี่น้องมื้อนนี้เซากึมก็แบบมา่หาหนองอุทยัยเน,นาะเพียงเนาะตอนเศ้าอ,อยู่เมื้อนนี้ยังบ่มีแพมมาอากาศก็ฮ้อนแต่เศ้าอ,าอีหลีพี่น้อยเบิ่งเตาถ่านพอเถาเตาผีิ่นจุแล้วฮามาเมื่อนี้ยังบร้จุนะมื้อนี้ก็มีมีคองฝากของตอนไม่เถากับปมาเถากับนนองอุทัยเนาะ เป็นกาแฟเพื่อสุขภาพด้วยซิเนาะมาให้น้องอุทัยกินเพื่อน้องอุทัยจะแบบหุ่นดีน้อเพียนเนาะมาให้เคนกินมาให้ทดลองและเป็นเป็นพิซเซนเตอร์ให้สาวกลุ่มไปขายให้เป็นมีรายได้เนาะเพีองเนาะกลับมาพบพอกับสาวกลุ่มเดี๋ยวพามาอัปเดตมาหลายมื่อป้อเฮือนกะยังซ้ำเก่ายังบอกยังบอกไปหอดใส่พี่น้องะสั่งยังบูมานจังเด็กกับบูมุ่งสบายดีน้องอุทัยตอนเช้านั่งอยู่เ็หยังอยู่นี่ฮะ ห้อนบ่ทังนี้ฮ่อนสุดยอดเนาะมาไปหาเต่าเพื่อนฟนกาต่ำๆด้ยพี่ตงเลยมาไกรตำครูบาตแม่เคยังยู่กินข้าวเซ้าหลบบ่อนี้ <The main language> <the main language> ขนมข้าวนมข้าวนุม,นม,นมยังนอขนมยังฮะขนมยังฮะ ขนมไข่ออดังๆเนี่ยเก๋บ่มีไม้ขนมไข่อากาศสะห่อนเนาะอะอบ่เดืไปหาหน่อไม้หน่อมันบ่มีเออบ่เดือดไปนอกพามียังบ่เขาไ่เนี่ยนังอาดินดนแ่ละตีเพื่อนเพื่อนไหมยัง มาถ่ายคลิปมาลินมาถายคิปมาลินได้คลิปหนึ่งแล้วมาตั้งแต่เมื่อเนี่ยอากาศก็ฮหอนตอนละมื่นกับยูทูบกับซีมาไลค์กับเก่าด้ยเนาะตอนละมือแต่ละุ่นมาหุงเต็มอยู่กับซีมาเนาะโอ้ยถ่ายตะมุงสกินคืออยู่บ่คืออยู่บ่คืออยู่่ตะมุงสกิน เดี๋ยวจะจ้างตำมงสกินกแสบทีมมันออกำมาเลยสามสี่คนโอ้นมีมีพาวียงไหมไดเจ้า,างังเห็ดขันลงเปงเออเกซ่า อจากโบสีเห็นเห็ดฮเห็ดย mm ู hmm. ่ใส่ไปเห็ดยู่นเผื่อผุเห็ดยูที่ตอกผักเืเห็ดจากมงมงหมากระสบายดีสบายดีแมนแมนนะคนร้ายแม่นาเผากาแฟมาผักก็ไม่เถ่ากินเลยมีแห้งสุขภาพบำรุงสุขภาพแม่บออันน่กอัน ไอ้เจ้าซีเฮ็ดยูนี่บคันมักเบงนะสบายดีเด้อน้องอุทัยเฮ็ดยูนี่เท่ากับบ่งเลยแหละถ่ายคลิปน้องอุทยขันมักเบงเลยพอดีเละเพิ่นชิเฮ็ดคันมักเบงพอจะถ่ายคลิปน้ออุทยขันมักเบงไ่นะไใชคันเบงไปน ไปขืนเกินเต๋อแกซาประมาณน่นเียยกับตอนสร้างอวาตอนแรงตัดอยู่ใ่หนอกไปตั้งเงอนแล้วเพราะว่าอตะบัดตะบัดเห็ดอยู่นี่เนาะเมื่ออื่นอกขึ้นเงอนก็ไหนวันที่22 22วันที่อะไรบ่เบียงเมอนที่ซีเก่าวเช้าเนาะเมื่อื่นมื่อฮอเนาะตะบัดตะเห็ดเมื่อนี่เยไเเจ้ากรเห็ดขันวงเวงเบนบ่เจ้า สุดยอดเลยแต่ว่าเห็ดแกแล้วกแคน,น่เหเ็นแ้แล้วก็่จเห็ดใหญ่เลยบ่เห็บามาด้แต่ว่าเวลาไปประกอบมันชินน่งใโอ้สแสดงว่าเจาเห็ดขากแบง่งเป็นเนาะ,ะแสดงว่าซึ่งมันมีการมีงานจาดจา้างน้องเห็กดก็เลยเนาะส่วนหนึ่งหันนองข่อยเห็ดน่องข่อยจินดองแพงเด้ สองละพอดีค่ะหมักเบงเนี่ยนะคูหนึงนะมันจะถือได้เดี๋ยวเดี๋ยวพอดีนะคะมีการมีงานนี่บวียงเด้อนึกถึงน้องอุทัยหลดจ้างเราเห็นโดยโดยพี่น้องพัดเอาเนี่ยกาแฟมาผักกระสาบก็ไม่ถ่ายนี่กินเลยนี่เธอมีแห้งแก่ปวดแข้งปวดขานี่เอยเห็นอยู่บอกโฆษณาดีดิเทียนุหานี่แล้วเอามาให้ฟังให้เจ้านั่นแหละประตูเราเหงมาตังวิทยุอยู่แล้วเนาะแต่คันน้องอุทัยจะได้กาแฟกินแหละหุ่นดีกับมี จะเอามาให้มือหนาลืมพอเอฟซีเคคอมเมนต์มาว่าน้องอุทัยอวบขึ้นนะผลมาแม่ดิฉันเอาไหมมือหนาแต่ว่าโดยแต่ว่าอันน้องอุทัยเนี่ยชียิบคันแบงก์กันไปเห่าวะน้ำมันโอ้ยิบผู้เดียวัน้ำมันเป็นหนึ่งเป็นสองงานติดนี่ทางในเมืองกัน กิ่งหนึ่งที่เขาเป็นคู่เป็นกิ่งหรือเป็นคู่เนาะพอดีอันทั้งเลยเกซาแล้วกระทันหันพอดีเป็นคู่หนึ่งคู่หนึ่งท่อแดงเนาะสซมบทะจ่างนะนะอินเดียจ้าชื่อะไรทางนาบ้าเป็นเนื้านาบ่าวเป็นคนหับเออทางนาบ่าวนี่แเป็่านหับมาทางน่องนี่เฮ็ดตลอดอยู่บอกเฮ็ดกับก้างสู้ เพราะว่าคันสมมุิว่าเขาากจ้างอย่างเงเขาจะูราคานะถ้ามึนบอไดแล้วกนนี่เห็นได้ไม่เปกแคได้บวยเนี่ยนแต่ว่าอโอ้ยแล้วแต่ิซเขาเนาะโดยโดยโดยมดโได้่ะบวงราคารามตคนกันเองฮะเลยไมตผูกแขนให้อันได้แ้ โอ้อย่างคีไลนี่กัไปเห็ดผู้อื่นเห็ดกันระดับลานไม่เถ้าเว้ยคนคันหมักเบงนะคุณมันเล่าละล้านแม่นแมืแม่นแต่ยังจะถาเบิงอย่นี้ชเบิงเาอุทัยยิบคันหักเบงว่าชีงามจำได้ละกัแบบแบบชีใหญ่ไปแล้วเขาึ้มกับยังบุ้เห็ดดอกมะนีน้ำเมลมะมบุงมูอใบตองก็ยังบุมาใบตองยังบุอแล้วบิงมื้อื่นเท่าอ๋อยิบจักโมงยิบจักโมงสมุดใบตองมามลงประมาณที่เขาเรงแล้ลก็เห็ด น่าเบ้าคนมาแล้วก็ออกแบบให้แล้วก็ห่วยเขาก็อัปเดตล่าซ่ดเนี่ยโบเมือเฉียดกินฉน้องอุทัยกินแล้วก็นสิฉน้องอุทัยยิบคันบักเบงเขาบอกไปคนเบงแบบแก่เบงแล้วแม่นบ่ยากแล้วมีมีคนนี่แถวบ่เวียงนี่ขัวซ้นซื้อซอยจูมาเห็นบ่ระบ่าวบ้มากเลยเปิดออกแบบก็คนไทยรูปเอาไว้อืมเขาสิแค่ลิปาเมื่ยเฉ็ดกินฉน้องอุทัยกินพร้อมโบเมืองสิเบิ่งน้องอุทัยเห็ดคัรณ์แบบเบงอันนี้เป็นซี่ซอสกะ ไปเบ <c oughs> <away> ินตกันเลยแมนเพราะใครโซ่ะเอื้ออยู่อ่ะขึ้นเพื่อนเด้อฝนแ่บเสร็จเากซาโทรมาดีทางคนกลายังบริเอามาจบต้องอาคำนี้จอยเพราะว่าเราชิบไปส่งอาคีมาเอาน้ำเนอเราะเรคู่เดียวกับหมอแพทึ์ทังพะพานน้ำเนื้อในว่าพระพานคนดนะรอละว่าพระพานมีบอเอาเอาลไไปอีเราอยู่เพื่อนกเดัยวคเดียวเน็เยคนเดีอยู่เมืองไทยคันแบบเบงภาษาไทยเอื่นยังบอกคำ อ้าวข้าสไเอิ้นคันบกเบ่งอยูไม่เข้าเไม่เขาบอยู่มืองไตรเอิ้นคันมักเบงไวเลยดวเบาเบียงจะคันบบเบ่ง้กันบาอาควันกับโแมนพาควันที่สังก็เขาเอาอยู่นะตอนไหนคนไทยมาหมู่มาคนเบาอยู่ะอีงโกนั่งก็เอาให้เบ่งดูอินโตเดตใเมื่อกี้ไปเรียนอันนั้นเอาเบ่งดูฮะเบ่งได้งานสำเร็เอาสั่นเดียว ตัวสองสัมันจะมีตังแต่ั้แล้วมันี้งายบอแมคเบเน็ตตวน่นี้ไปตั้งบาซีบ่อยใ่หมเอาเอิญน่ะขยมาเลนะเขาบาซีชูควันบ่มันมีคำซับดอกว่ากะบเป็นคือกันพี่น้องไปหูจักในภาษาไทยอ่าคันบอเบงเอิรนเอ่อบแนวใดเนาะภาษาไทยเนาะคอมเมนต์ขันมอบ้งตังามอรพีนออบอนมือน้องบอเหนไเนกันนกันกระาบเมป่งเบ แมเป็นังเบิ้งจ้างได้จ้างนุอุไทยได้เดียพี่น้องเดแมเนยู้นังเบิ้งงาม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 จ้างมื่นมื่นมื่นได้มื่นบาทได้พี่น้องให้พันบาทมื่นใม่เราได้เราได้จ้างจ๊เต๋อดอกยางนันนั่นกับขาผู้เนห้กับพกเกินแต่หากันเนาะเซนาเซนโอ้พี่น้องอะี่ตันน้อยที่สุดเลยน้อยีสุดเซาซมนี่เลยสมบัติ โอ้งามๆๆงามหมอทําใหมาเอาดอกไม้สีเหลืองมาประมาณตรงกลางมันก็สิกับตัวนั้นเบินสมาเอาน้อยสุดดอกไม้สิฮู้จักบ่้ตัวกลางตัวใหญ่อไเพิ่นเฮ็ดันเบ่งเนาะเออนําเอาดนําเอา2คน2คนแมเอนงโลเฮาไปซื้ออยู่ทางนม10ิ สั่คนเอาจะบันทาตเอากระยาเนเอาสีเดียวก่นนั่นจหินลายสีผมก็เห็นลายสีให้เนี่ยเอาสีเดียวเอาสีเหลืองแลวก็แลว่าสีเหลืองเอาลายสีกัลยจนคืออันหินพกขวักินดองหินดองมันนั้นพกขวัญพอขวัพขวัญกินดองก็ได้โบแมนบัตรกระบวนการัะขวัญบัตรกินดองอันนี้พะขวัญอันนี้ ส่งมาให้เกย์นี่น่องส่งมาให้เกย์ในในเฟซส่งมาให้ขอความส่งมาเนี่นี่เบอกว่าเันขับใจแต่งบอกภาษาไทยเขาเอิ่นนี่นี่วัวเลยนี่นี่วันนีงตู้ดเอื่นกันแบกเบ่งขึ้นกันบ่อยกว่าบอบ่กบาบอกเขาบอกคำหนักเบ่งได้นี่รู้ภาษาไทยบริวารคำหนักเบ่งเดียวคนละเรื่อง บ้านเขาเปืนคันเิงเนาะขวัเอืคันมงเป่งนก็ขวัญยีก็ขวัญเนาะขวัญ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 ขวัวนญขวัญขวั่ขวัญขวัญขวัน เออพระขวันตัวใหญ่เนาะพระขวัญตัวใหน่ขนมเบงนตัวน้อยมีตัวน้อยที่ว่าเฮาลงวัดลงวาวันฉินวันพระเออก็เจ้าเน่ยพระขวัญน่ะตัวใหญ่แบบให้ซอนอไทยขึ้นเดือนี่นแปนกานั้าก็เจ้าดัาบาซ้อนกระต้องแบบมีจิตใจอยากอยากเคียนเนี่ยได้ถึงเป็นเ้ไห้าในซ้อนลงไปรถกับผู้ใดใจบูมักในอันแบบร้านศิลปเนี่ยกับคอย ป็นมาสั้นซะเหนจกของพอม่เนอะกระจิกกระจอกเนะเนี้น่ากนเืจะเอาไปนั่นต้องทายลูกไ้เพราะว่าทายลูกไม่รู้เอาแบบเอาอย่ใมันลายแบบลายแบบจะส่งมาเอ่นเป็นมืได้ คันบักเบงโต้สุดยอดพาควันเออควันเนาะพี่น้องบอกันบักันคัักเบงอะไรเปมนห่อนบูซาเนี่ยโดยงงานกนี้เหมืน้าศีเข่าลายเขเข่าคนลายช่วงเน่าเบิเนี่ยเขาเป็นเลยมานะโดยเขาเปนเบิ้ลเนี่ยบอเบิ้ลเนี่ยอ๋อโดยโดยนี่าบิ้ลแด้เนาะเาเบิ้ล เดี๋ยวคณะมีคนอยากเขาเอาไปลงในนี่นะซ่องโดยเฉพาใครอยากจ้างเขาไปเขาติดต่อมาหาแต่ว่ากระแพงเติบเลยสามล้านเลยใชมาถามเขาเนี่ยทามอันถ้ามันพี่เห็ดไหมชอบนี่แล้วสำตัวใหญ่เนี่ยเขาประกอบเป็นแต่งดอกแต่งดองมันต้อง่มีหบเบิ้ลทั้งพี่ทั้งกทพี่มีไก่มีอันฝ่ายถูกเค้นแล้วก็มีเดินคันหมา คันหมากคันคอมันมีสามคันนั้นนะเพิ่นเต้เป็นสุดว่าสันนะเพิ่มจงเขาบอกว่าหาล้านตัวด้สี่ล้านห้าพุ่นเห็ดก็มูดอกอกันนะแต่เพิ่ได้เห็ดในเฮือนนี้แมนแม้สกราเจาเห็ดเป็นสุดเป็นยังเลยนะเต็มสุดเลยนั่งคนมีานเห็นลายเนลนะไปดินแน่ น่าบนมันบอกเพลงนั่นน่ะได้มันเครื่องซื้อเพงแม่นแพงเบอดนี่ก็คือราคาได้บ้านเนีอกดอกหักมะตะกี้นะบซื้อนะฮซิบหนึ่กานี้มันเซนหักหงนึ่งอันใดเกาะเซนหักอันดอกไม้ดอกหักเห็นบน ดอหก,ดกหักดอกหักดอกหักยากนั่นนะ่ะบ้านนี้เลยกัดอกอีสระดอกพิปุนนะ่ะดอกพิปุแล้วกัเซนเซนซาวดอกพิปุนก็มันแหวนนี่นี่นะสองเซนหักบ้านเร่แล้วเฮามาประ,ประ,ะกอบเข่าวแล้วฮาว่าอันสำนันจะยังบ่ได้สำนันแบบว่าแบบว่าอันค่าค่าค่าอุปกรณ์มันขึ้นราคาเนาะไ่ถามเนาะมันขึ้นราคาเนี่ยเพาะเขาเอาเพลงแต่กระแมงเงินมันเฟ้อ คะแนนวสีร่านหาตีเป็นเงินบาทกับเ่าไดบอเวียงอันเบาเบ,บาอันบ่หดบ่หดหมื่นจังละประมาณประมาณประมาณเก้าพันพี่น้องเก้าพันคะแนนว่ะคะแนนวตีเป็นเงินบาทเก้าพันบาทดอกปคุนบานีดอกไม้เจ้าอีดอกไม้เจ้าเพืองเอดอกดาวเฮืองโลละแสนเขาเอาได้ดอกน้อยๆม,มันย่อมมันเยี่ยมนะเขาเอารกเป็นปุ่มใหญ่ๆเขาเจ้าคัดดอกเนะาะเขาคัดดอกเนี่ยมันเท่ารากว่าไปซื้ออยู่นี่ เผื่นคัดเอาเพิ่นเลือกเอาลูกนี่นมาบนเพิ่นเคยเอาเพิ่นกะซังมาดอกไม้เด้อเท่านั้นลูกเทนีลูกเขาก็เลือกให้เพิ่อนลูกเนี่ยนะเจ้าหับถือแล้วพอได้เลยแม่แล้วต้องมันต้องชำนันอยู่แล้วได้ได้ราคาถือเมื่อกี้นี่อันกระซังอะไเพิ่นละสองล้านห้า สองหลานหาผูดีลินขีตัวเองนั่นแหละดเมื่อยปลิขีตัวเองอีนางได้พได้มูลนึงชองเสนกันว่ะจะบอกสงหลาหาได้คูนึงชองเสนทีเรือได้หาเรือขิดไหลป่าดอกไม้อีสังเกือบขาดทุนเนาะเรือบะังวะแพงขาแเ้งนั่งโอ้แพงเลยดองน้องคอยเห็ดนั่นพอดีกืบหาล้านชุดที่ไม่าวาเด้เนีชุดชุดไอ้โคบด์นะชุดผักควันม่ใช่มีไก่เมียกขาโต้มไม่เอาเลยนะ ขาอีใส่เขาบดตามลูกทุกคนข้ทบแล้วแรเงี่ยเอาสมแน่หักถืก่อเห็นบ่บ้านนี่เครื่องมิติเจ้าซื้อเครื่องใหม่เบิดมันเบิดดิเอาเงินมาแล้วก็ซื้อเครื่องใหม่เบิดโโทโถวหวานขัดปานยังหลาบพอกรได้เป็นผู้ดังคนเจ้าซืดๆเบิดแน่ค่อยเห็ดมิตรค่อยเห็ดขายพอเขาเห็ดซอยยังเบิดพอคยเหนื่อยแม่หมอนอนประมาณเห็ดแม่ก็นอนอยู่อ่ะนอนเบิ่งดจะเบิร์ดดุ จอหยิบตะโบเห็นเป็นเมก็บเห็นและโบเห็นผ uh, ู้เนาะมันเมื here, ่อยได้ปวดตาได้ไปจึ้งเนาะขนาดเฮาสายตาดีเขายังโบเห็นเลยเม่เห็ดเป็นอยู่เนาะเอาเป็นเนบเห็นผู้ลูกมันมันเบี้ยวคุเบี้ยวพี่เขาบนบรถึกมันบรงามไปเนาะมันบนถึกร่องบรงามมันไหนแม่พี่นั่นบังปีแเล่าดิเพราะได้ซอยคนยูคันสมุดคันสมุดว่าอันเห็ดกะตัวนี้น้องไอซัมมันหยิบคันมกเบ่งยังในใจเ็ดได้จะบอกโอ้ยเกิดยุบกระตากอะไรเงี้ยโบเห็นผู้ แต่ยิบบูชาก็ยังอุ่นแต่นั่งอันนี้ใเ่แว่นยิบกับอะไรบ่บ่บ่เห็นบ่เห็นลูกเห็นบ่เห็นเบบ่มันลายตาหนุมมาจับปักตัวนี้มันคือปักตัวนั่นเหนนานบ่ได้แล้วแม่แล้ตะกี้ก็บ่ได้อยู่กาเฟ่ไม่เท่ากินกาเฟ่ได้อยู่บ่กาเฟ่ที่เาเอามาให้เป็นยังบ่มันเท่สุขภาพกินมันเป็นกาเฟ่เพื่อสุขภาพเดนเอามา จังว่าสิลองเบิ่งดูลองชิมเบิ่งตื้อเช้ามากะส่งกินห่อนึงแม่บ่แม่นบ่ลังอาหารก็ได้นั่นกะกินมันแบบควกเป็นเบาหวานตังส่งความดันกินได้เบิดว่าสังอันกะพ่ั่งกะพ่ก็อีหยังก็กะ่พ่เออนั่นแหละกกินได้บ่เป็นหยังแม่เอามากินนั่นหมูเาว่าตาแจ้งว่า เอาไปเอามาหรือข้าปลาหรือไม่หัวชุกก็เลยบ่กบอกบอกอันบมันสิบโเกียกับเซตาตัวนั้มันจะเป็นแบบพวกเบาหวานตังทรงความดันกินไเพะแ่บเกี่ยวกับสุขภาพแต่ว่านอกนอกอุไานเชียกาแฟแล้วมาให้เพิ่นลืมเลอนะ เพราะว่าคันค่เนี้ยว่าอันเน่างอุทอยาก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 อันหุ่นดีอยากหักซาหุ่นเลยกินกาแฟที่เขาขายหันตรงงนาดีอ่ะคนดีเป็นพี่เซนเตอร์ค่ะแม่แม่เสียให้น้องอุทัยเป็นพี่เซนเตอร์เอาไปขายดีแต่ว่ายังบวมน้องไปกินหรือบ่กเป็นพี่เซนเตอร์กาแฟเขาคนกระสวยอยู่แล้วว่าซอนันบางห่งถึงจะเว้นแบบได้เห็ดจะเว้นบางแห่งประสิทาเจาะเบื้องอุทัยอันยิบพักฟันกินออกเอยแต่ฟันยังบวมแบบใบตองมากกว่าคือกำข็ม เพ่แทนมาสิ้นหาแล้วกัพอ ้วทีามหรอเว่ีสามอะะแมนข้ามขาทีเราไปนนด้ประตูขัะ้องไทยสดีเลยเนาะคันมาแตเป็นอย่างดีเนาะถ้าเบิรงนอุทัยยีคันเบ่งเย่ใดไหนในว่าเอามายนนี้นั่นก่อนเยีดขนกนลอแนก่อนในปล레이อรสบายเลยค่ยสบายเลยเดยวพอดีแหละชินางกำลังใจเด้อถาเบิ่งสิที่ตามอะ แต่เศร้าร้ายสว่างนังลุ่มเพื่นก็สะกึมๆออกไปนอก่ไอพมีบ่าไปซื้อูม้ไีไปซื้อเพราะว่าเราโทรมาถานว่าะปูญ่เเนอ๋อใหญ่ฝากเงินมาซื้อหอยบอ่เพราะว่าเอามาตะวินกานเห็ดไหวเลยเพราะเผือหอดเพราะมันยากแม่แหละมัต้องเห็ดเผือไปได้ตอนแรกก็ต้องมีองพลูกพเห็ดแล้วก็ได้อยาง บอก็ต้องเื่อไ้บ่หมันมันบ่ห้มันซุระหุกนะนมันเห็ดเดขึ้นว่สีมื่บ่เบิ่งผลเห็ดนะอืเ็แอบบุกไปนอนพักก่อนแม่แม่เราถ่ายเผ่นบอกบิ๊บอแม่อุ้ยเดดสมบตเดี๋ยวเสรถาไป็นกลังใจเผื่อเดี๋ยวเดี๋ยวจอเด้พามีมาหลัดก่อนไปหลัดพามีก่อนใครก็มีสีน้องต้งเห็ดเป็นพึ่น้องไอ้่นไประแพงเลยพี่น้องได้เงินไปกำลังเห็ดต่อเนื่องเนาะกำลังเห็ดต่อพี่น้องเอ้ กสิมานี่แหละพี่น้องเลยกินมึงเด้อกะเพ่เด้อเมื่อละซองเด้อบลูห่างกายเด้อมีเงามีแหงกองหนึ่งเซียนกี่พ่อขายก็ได้เออเอามาฝากเจ้ามาต้อนเจ้าโดยพี่น้องเอ้สิประมาณนี้แหละคือน้องอุทัยกับได้ไปไล่เสิบโดยฮะโดยจังไดกก็ว่าใหม่ดูไก่ตีไก่ตีโอเคโอเคโอเคบลืมบลืมซื้อไว้แล้วซื้อไว้แล้วประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้อ่าให้น้องอุทัยนั่งกับไม่เห่าน้องเด้เขาจะมาอัปเดตกันบึ่ง ประมาณนี้เขื่นเผินเห็ดได้ลายเติบแล้วเนาะพี่น้องเนาะการสอบขึ้มกบวยยังลายเนาะมาอัปเดตมาถามข่าวถามไทยสารถูกซุกดิกเป็นอุทยัยเพิ่นขี่หอดเพิ่มปริมาณรายมือเลยกนะมาบอถึงผลิตประสบกานณ์อุทัยการันตีดทาควันให้เวอุตสาขึ้นเขื่อนเนะาะเพิ่มขี้ยบคันบักเบงไอ้ยิบพักควันให้เวอุตสา เพื่อว่าซอยเพื่อนเนาะขื่นเฮือนเป็นน,นังนาพี่น้องก็สิประมาณนี้แล้วมียังายพี่น้อยกะคลิปนี้ก็ขอบใจพี่น้องทุกคนที่เข้ามาติดตามเข้ามาชมแต่ต้นจนจบขอความการุณาเบิ่งโฆษณาให้จบกดเดอพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้ซองซากุมเซโน่ลวก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ซากึลมแน่เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆลวก็เพื่อซากุมจะมีกำลังใจเห็ุคลิปใหม่ที่ดีๆออกมาให้พี่น้องเบิง่งแล้วพีองเนาะคลิปนี้ก็จะได้กล่าบคำ่าสบายดีเด้อ